ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับเรื่อง To be number one คณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดอำเภอและชมรม To be number one ระดับประเทศนะครับลงพื้นที่จังหวัดลำปางตรวจเยี่ยมและเก็บคะแนนการประกวดจังหวัด To be number one ครับ นางนงครานคชรักษารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางนายณรงค์พันธ์หนูเทียนรองศึกษาธิการจังหวัดลำปางและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานจังหวัด To be number one ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง โดยมีคณะอนุกรรมการตรวจติดตามประกอบด้วยนายธงชัยบุตรนุชิตข้าราชการบำนาญอดีตผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนและนายปัญญาจันละอข้าราชการบำนาญอดีตผู้ตรวจราชการกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและเก็บคะแนนการดำเนินงานจังหวัด To be number one พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะข้อแนะนำในการทำงานในการประกวดระดับประเทศด้วยครับ
ในครั้งนี้ค่ะทางคณะอนุกรรมการจะดำเนินการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและเก็บคะแนนการประกวดโดยมีคะแนนการตรวจเยี่ยมในพื้นที่การประกวดจังหวัดจำนวน สี่สิบ คะแนน อำเภอจำนวน ห้าสิบ คะแนน และชมรม ห้าสิบ คะแนน โดยจะนำคะแนนดังกล่าวไปรวมกับการประเมินผลในระดับประเทศในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One ในระดับประเทศต่อไปค่ะ